มา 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 ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เรื่องราวดราม่าเยอะแยะมากมาย หลายคนบอกว่ากะละมังอย่าไปให้แสงเขา อย่าไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปอะไรเงี้ย รู้ไหมครับ บางที การที่มีคนมาดราม่ากันที่คนชอบไปปงไปปั่นอะไรเงี้ย บางทีถ้าเกิดเราไม่แย้งไม่ขัดมันบ้างอะไรแบบเนี้ย เออ เขาจะแบบได้ใจแล้วมีคนไปคอยตาม จากที่บางคนไม่ได้คิดใช่ป่ะ เรานิ่งไง แล้วไม่มีใครมาตอบโต้ เราก็ต้องแบบอุ้ย มันหรือมันจะใช่วะ ตามที่เขาคิด ตามที่เขาพูด เราก็ไปสมทบกับเขาอะไรแบบเนี้ย เราก็ต้องมาคอยสกัดก่อน ดึงสติให้แต่ละคนก่อนไง เราถึงมาคุยมาพูด แล้วก็มาปรับความเข้าใจกันว่าเอ๊ะ แบบนี้มันแบบนี้นะ ให้ทุกคนมันเข้าใจง่าย ถูกไหมฮะ บางคนอาจจะไม่ได้อยู่วงการบันเทิง เหมือนกะละมังที่แบบโอ้โหติดตามสื่อดารามาเยอะมากอะไรแบบเนี้ย เราก็มาคุยมุมมองในที่เราแบบเรารู้ และคิดว่ามันควรจะเป็นแบบนั้น แล้วก็มาอธิบายให้พวกพี่ๆลุงป้าน้าอาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาได้ฟังกันไงฮะ ถูกไหมฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนนะ อาจจะเพิ่งมาติดตามด้วยซ้ำไป หลายคนเพิ่งจะมาติดตามในวงการดาราเป็นตรงเป็นติ่งในวัย 30 บวก หรือยุค 80 90 เพิ่งจะมาติดตามด้วยซ้ำไปพี่อุทัยขอบคุณค่ะ น่ารักมากน่ารักมากนะจ๊ะ วันนี้มาในลุคจินตลาพูนลาภนะครับวันนี้ Hi bro สวัสดีครับ นี่เลยพี่ชายที่แสนดีสวัสดีค่ะ นี่นะครับพี่ชายพี่วอกนะครับ สามารถไปติดตามทัวร์บุญของพี่วอกได้นะครับ ที่ช่องของพี่วอกมีเรื่องอะไรดีๆให้พี่วอกได้แบบนะฮะพี่วอกก็จะแบบบรรยายธรรมะนะครับ <laughs> เปิดเพลงธรรมะท่ามกลางภูเขา นอกเรื่องไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เชื่อว่าหลายคนคงจะมารอกะละมังมาพูดนั่นแหละ ว่ากะละมังจะมาพูดอะไร ถูกไหมฮะ เดี๋ยวนอกเรื่องไปก่อนก็แล้วกันฝากติดตามพี่ชายที่แสนดีพี่วอกของเราด้วยนะครับหนึ่งในมหาเทพของกามินนะฮะที่ช่วยกามินนั่นแหละคว้าอันดับ1 TikTok Korea 2024 จำไว้นะทุกคนนะติดตามพี่วอกด้วยนะ สวัสดีครับกะละมังสวัสดีครับ มันจะมีพวกชงและจะมีพวกผสมลงใช่ ถูกต้องครับ เราก็ต้องดักไว้บ้างถูกไหมล่ะ บางคนแบบรอเปิดไงพอเปิดปุ๊บกูซ้ำรอเปิดปุ๊บกูซ้ำรอเปิดปุ๊บกูซ้ำอะไรแบบเนี้ยอย่างกะละมังอย่างเงี้ยดูดิอย่างเงี้ยหุ่นพอๆกับพี่วอกเลยแบบเนี้ยเราก็ต้องมาช่วยสกัดกั้นถูกไหมฮะเราก็ต้องช่วยมาสกัดกั้นแบบนี้ให้มันทุกอย่างไม่มันลามออกไปเหมือนไฟลามทุ่งถูกไหมฮะเราก็ต้องดักไว้ไงหน้าที่ของพวกเรา แต่ส่วนใหญ่ใครที่ไม่ได้ดราม่านะครับดีแล้วมีความสุขกับการเสพความสุขจากน้องเขาในแต่ละวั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 นพี่ปุ๋ยสวัสดีครับในแต่ละวันนั่นแหละส่วนใครที่ชอบเสพดราม่าปล่อยเขาไปแต่ถ้าเกิดมากไปเราก็มาช่วยกันสกัดนี่แหละที่กะละมังชอบฟิตเนสก็เพราะแบบนี้แหละทุกคนสกัดไว้บ้างก็ดีใช่ครับปกป้องคุณแพ้ทุกคนต้องได้เลยได้เลยนะฮะได้เลยได้เลยวันนี้เดี๋ยวเรามาเมาส์มอยกันนี่ฮะเมาส์มอยที่ซอยกะละมังวันนี้ไม่ได้ขึ้นแคปชั่นของชาลีกามินเลยเพราะรู้ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องบอกว่ากะละมังเธอจะต้องจัดการเรื่องนี้กะละมังเธอจะต้องจัดการเรื่องนี้นะฮะขอบคุณด้วยขอบคุณด้วยทุกคนที่ให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานกะละมังก็จัดเต็มไปแล้วประมาณ1ชั่วโมงเต็มๆในเรื่องนั่นแหละหลายคนเชื่อไหม รายการโหนกระแสเนี่ยถามตัวเองหน่อยเดี๋ยวค่อยมาอ่านข้อความกะละมังถามทุกคนหน่อยซิว่า รายการโหนกระแสเป็นรายการที่ทุกคนรอคอยใช่ไหมเป็นรายการที่ทุกคนแบบโอ้โหอยากจะให้ไปเจอพี่หนุ่มเหลือเกิน ถูกไหมถ้าถูกตอบต้องมาก่อนเดี๋ยวต้อมจะค่อยไปคุยเรื่องอื่นถูกไหมฮะเป็นอีกหนึ่งรายการที่หลายคนอยากจะให้ไปออกเหลือเกินอยากจะให้ไปเจอพี่หนุ่มไม่มีใครชงเรื่องนี้ขยี้เก่งเหมือนพี่หนุ่มแล้วล่ะต้องหนุ่มกรรชัยต้องหนุ่มกรรชัยต้องหนุ่มกรรชัยเท่านั้น ต้องถามหน่อยกำลังถามหน่อยเถอะ ในเมื่อมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการในสิ่งรายการที่ทุกคนแบบรอคอยรายการอันดับหนึ่งของประเทศในตอนนี้แล้วก็พิธีกรอันดับหนึ่งของประเทศในตอนนี้มันต้องเป็นรายการนี้เท่านั้น ถูกไหมฮะมันต้องเป็นรายการนี้โอ้โหเหมือนอาจารย์อะไรนะที่วาดรูปอะลืมเลยอาจารย์เฉลิมชัยนะฮะและมันต้องเป็นรายการที่เท่านั้น แล้วเป็นรายการที่หลายคนรอคอยลอยคออามอมขอบคุณค่ะน่ารักมากเลยชอบนะฮะแม่มอมขอบคุณครับนี่แหละถูกไหมเป็นรายการที่หลายคนรอคอยมานานแล้วพอถึงวันที่จะออกรายการพอวันนั้นนะโอ้โหเราก็แบบเฮ้ยอยากจะแบบมาช้าจังเลยมาช้าจังเลยแขกรับเชิญในนั้นเมื่อไหร่จะไปแขกรับเชิญวันนั้นเมื่อไหร่จะออกสักทีเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบเมื่อไหร่จะจบเห็นไหม เราก็เหลือเชื่อนะเราก็เหลือเชื่อจริงๆนะว่ารายการที่ทุกคนลอยคอแห่รอคอยมาตั้งนานสองนานเนี่ยจะเป็นรายการที่สามารถสร้างดราม่าให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยโอ้โหได้แบบโอ้โหอิ่มดราม่าฉ่ำดราม่าฉ่ำดราม่าฉ่ำมากๆฉ่ำยิ่งกว่าหน้ากะละมังซะอีกนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะนั่นอย่างไรทำไมเมื่อวานกะละมังก็พูดไปแล้วว่าโอ้โหในรายการนะพูดดีดีนะครับแล้วก็ตอบดีดีทั้งชาลีกามินแล้วก็น้องจียอนก็ตอบดีในบริบทที่ต้อมพูดไปแล้วนะฮะในบริบทที่ต้องพูดไปแล้วเมื่อวานจัดหนักจัดเต็มไปแล้วและคนที่เข้ามาฟังเมื่อวานเท่าไหร่ 3,000 กว่าคนใช่ไหมมีคนที่เข้ามาแล้วก็มีคนว่าคนด่าคนปั่นกะละมังเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ก็พยายามจะดึงสติกลับมาว่า เราก็อยากจะคุยในมุมมองของเราดีกว่าอะไรแบบนี้เพื่อดึงสติหลายๆคนมาว่า อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อเจ้าต้องกลับมาก่อนเด้อเจ้าต้องกลับมาก่อนเด้อเจ้าจะหลงทางเจ้าอย่าหลงทาง นะต้องดึงสติช่วยตอบมาตอบมาแบบเนี้ย ก็แค่นั้นแหละความหมายของกะละมังไม่ได้บอกไปด่าไปว่าหรอกเพราะหลายคนเพิ่งจะมาติดตามเพราะหลายคนเพิ่งจะมาดูหลายคนเพิ่งจะมาดูชาลีเพราะว่าตามมาจากกามินอะไรแบบนี้พอตอบไม่ตรงใจพอตอบไม่แบบถูกใจตัวเองก็ดามงนามากันไปนู่นนี่นะจ้าอีหยังกระดอกกระเดียนะพ่อแม่พี่น้องแมวนะฮะวันนี้น้องมีอะไรมีครับเดี๋ยวต้องมาบอกเดี๋ยวต้องมารายงานอีกประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะฮะที่เราจะอยู่ด้วยกันขอบคุณนะคะนะฮะนั่นแหละ ก็บอกไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนะครับบอกไปเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานหรือจะให้พูดอีกมันก็จะเยอะไปนะครับให้พูดอีกมันก็จะเยอะไปเมื่อวานนี้จัดหนักจัดเต็มไปแล้วไม่ได้คุยเรื่องเมาส์มอยสนุกสนานกันเลยนะครับคุยแต่เรื่องเดียวนั่นแหละ นะครับย้ำอีกนิดนึงเขาตอบกันดีที่สุดแล้วก็เป็นรายการที่ทุกคนเนี่ย ชื่นชอบที่สุดและอยากให้ไปที่สุดเขาไปแล้ว โอ้โห ก็ยังมาดามงดราม่ากันอีก อะไรจะขนาดนั้นนะฮะมาให้ต้อมหน่อยสิใกล้ๆเดี๋ยวต้อมจะหยิกปากสักทีหนึ่งจะดึงหูสักทีหนึ่งจะได้มีสตงสติกันซะ พอตอบไม่ถูกใจก็ว่าเขาว่าเขาว่าเขาเดี๋ยวเราจะไม่คุยเรื่องคุณแพรในเรื่องของเมื่อวานมันจบไปแล้วในเรื่องของเมื่อวานมันจบไปแล้วกะละมังดึงสติให้ทุกคนแล้วนะ ไม่ต้องมากินมาม่าท้องมันอืดไปกินอย่างอื่นบ้าง ไปกินอย่างอื่นที่มันอร่อยกันบ้างกินมาม่ามันไม่ดีนะฮะมันอืดหน้ามันบวมเหมือนกะละมังเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็ถามอยู่นั่นแหละหน้าเหมือนกะละมังนะฮะบวมขนาดนี้เพราะกินแต่มาม่าไง วันวันหนึ่งไปถ่ายแต่ไลฟ์ให้กับทุกคนดูเนี่ย วันนี้สวยมากกว่าดีค่ะกะละมังสวยจังไม่ต้องแล้วครับใช่ไม่ต้องแล้วน่ารักมากพี่เก่งคืออย่างนี้คือที่ต้อมพูดไม่ใช่อะไร เพราะว่าบางคนบอกต้อมเอ้ยอย่าไปให้แสงคนนามงนามาเลยต้อมเอ้ยนะครับปล่อยมันไปปล่อยมันไปปล่อยมันไปแต่บางครั้งบางทีอ่ะเราก็ปล่อยไม่ได้นะครับยิ่งปล่อยมันก็ยิ่งได้ใจยิ่งปล่อยมันก็ยิ่งแบบสนุกสนานปาก มันก็ต้องมีสกัดขากันบ้างมันต้องมีตัดแข้งตัดขากันบ้างเดี๋ยวเอาแข้งใหญ่ๆของกะละมังเนี่ยเดี๋ยวไปเตะตัดขาให้หมดเลยนะฮะ <laughs> นั่นแหละมันก็ต้องมีตัดแข้งตัดขากันบ้างเพราะว่าอะไรเขาหาแนวร่วมไงเป็นทฤษฎีสมคบคิดไงถูกไหมฮะมีคนเปิดก็ต้องมีคนตามแต่ถ้าเกิดเปิดในเรื่องดีตามในเรื่องดีไม่ว่าแต่ถ้าเกิดเปิดในเรื่องที่มันไม่ดีแล้วไปตามเฮโลในสิ่งที่มันไม่ใช่หน้าที่เราคือใครคือเราต้องปกป้องคนที่เรารักอย่างชาลีกับกามินถูกไหมฮะเพราะอะไรเพราะเรารักชาลีกับกามินไงหรือหน้าที่หลักของเรานี่มันง่ายๆขีดเส้นใต้ตัวนะเรารักชาลีกับกามินในเมื่อเขารักใครเราก็ต้องรักคนที่เขารักด้วยถูกไหมฮะนั่นแหละนิดๆหน่อยๆก็ไม่ต้องไปหัดเคี้ยวหมากอยู่บางทีโอ้โหน้ำหมากแทบพุ่งนะฮะน้ำหมากแทบกระจายโอ้นะฮะเนี่ยดูสิดูสิดูวันนี้แต่งตัวเหมือนคุณป้าคุณยายมานั่งสอนลูกๆเนี่ย นะฮะนั่นแหละครับถูกไหมฮะมีความสุขกันดีแล้ว 2,100 คนอย่าลืมเข้าจอเข้าใจใครที่ยังไม่ได้ติดตามคุณยายกะละมังนะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะกะละมังก็จะมีเรื่องมาเล่ามาแฉเอ้ยไม่ใช่สิมาเล่ามาขยี้ให้แบบนี้แหละให้มันสนุกสนานต้อมเชื่อว่าคนเข้ามาห้องเนี้ยไม่ใช่มีคนอยากมาคงมาเครียดหรอกแต่กะละมังก็เลี่ยงไม่ได้ลูกเอ้ยนะชอบตาเต้นสยบความเคลื่อนไหวน่าสงสารคุณแพรโอเคนะฮะเดี๋ยวค่อยๆไปเดี๋ยวค่อยเกริ่นไปนะครับวันนี้มีงานที่ทุกคนได้ติดตามน้องเขาด้วยนะฮะแล้วไม่ต้องไปโยงหรอกโอ้ยแบบเห็นไหมพอน้องก็ตอบแบบเนี้ยคนยอดดูมันน้อยลงเลยเห็นไหมคนยอดดูมันน้อยลงทุกเรื่องเลยอ่ะ คุณยายก็จะมาพูดให้ทุกคนได้เข้าใจกันไงมันไม่เกี่ยวหรอกน้องก็มาไลฟ์รอบที่4แล้วบางทีติ๊กตอกมันก็โดนปิดกงปิดกั้นบ้างจากอะไรอ่ะก็จากข้อความทุกคนที่ส่งไปนั่นแหละนะครับหลายคนก็ส่งไปหนู่นนี่นั่นในเรื่องที่มันไม่ดงไม่ดี TikTok มันก็ปิดกั้นนะครับอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดนู่นคิดนี่เอาเป็นว่าเป็นช่วงเวลาคัดคนก็แล้วกันเนาะเอาคนที่เขารักชาลีจริงๆคนที่เขาหวังดีกับกามินจริงๆให้อยู่ในแบบแข็งแกร่งในเท่าที่เรามีก็แล้วกันถูกไหมยายเอ้ย เป็นแบบนี้ซะงั้น นั่นแหละ นะครับ คุณนุกคุณแดนบีสวัสดีค่ะพี่นุกก็มาพี่นุกก็มาให้กำลังใจกระมังด้วย นั่นแหละครับ อย่าไปดามงดราม่ากันเลยมันมีความสุขแบบนี้ เออ มีเรื่องนึงที่ยายอยากจะพูดเหมือนกันนะ วันนี้มันเคี้ยวมากวันนี้แต่งตัวถ้าเกิดมีหมากมาเคี้ยวนี่คือใช่เลยอ่ะเออ วันนี้เราเห็นใช่ไหม เราเห็นว่า คุณแพรนะครับเบาแล้วกับขั้นแขวแมนนะครับ วันนี้คุณแพรนะ คุณแพรเขาก็ร้องห่มร้องไห้ ถ้าเกิดคุณแพรนะเขาไม่สุดจริงๆแล้วคงไม่ออกมาหรอกถูกไหมฮะ เราต้องมองเป็นมุม2บวก <laughs> มุม2บวกได้ไงเนี่ยเออนะครับ เราต้องมองเป็น2ทาง2ด้านนะฮะสองด้านในสิ่งที่คุณแพรสื่อสารออกไป อย่าลืมนะ คุณแพรถ้าได้ฟังอยู่นะแชร์ไปหาคุณแพรได้เลย คุณแพรถ้าได้ฟังอยู่นะมาฟังกระมังนะ คุณแพรต้อมอยากให้กำลังใจนะฮะอยากให้กำลังใจคุณแพรหรือน้องแพรของเรานี่แหละที่แสนจะน่ารักนะครับ ที่แสนจะน่ารัก นะฮะคือเราติดตามคุณแพรและต้อมก็บอกเสมอว่า คุณแพรเนี่ยคือหนึ่งใน MVP ของเรานะ คุณแพรคือหนึ่งใน MVP ของทุกๆคนเลยของแม้กระทั่งชาลีกามินด้วยซ้ำไป ถึงแม้ว่าบางทีบางครั้งเออชาลีกับกามินก็ไม่ได้ไปขอร้องคุณแพรมาช่วยไม่ใช่อย่างนั้นทุกคนคุณแพรคือสิ่งที่เขาเต็มใจเข้ามา และอย่าลืมนะครับว่าคุณแพรก็รู้จักกามินมาพอๆกับกาละมังพอๆกับทุกคนนั่นแหละ นะฮะแล้วชาลีเป็นคนที่แบบเออน่ารักเป็นคนที่ชอบเกรงใจคนแบบคนคิดเยอะอะไรแบบนั้นน่ะในช่วงแรก ๆ ที่เขาไปจีบกันเข้าไปหากามินใหม่ๆ ในช่วงแรกๆจำได้ไหมทุกคนจำได้ไหมล่ะนี่เดี๋ยวปักไว้ก่อนคุณนี่นี่นี่คุณนุกนะครับคุณนุกของเราเทพแดนบีของเรานะ คุณแพรเป็นคนที่น่ารักมากๆคุณนึงใครถ้าเกิดคุณแพรอยู่เรียกคุณแพรมาฟัง เดี๋ยวกระมังจะเล่าให้ฟังนะฮะว่าหนึ่งในนั้นคือกำลังใจที่จะให้คุณแพรนะ คุณแพรกะละมังคือเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับ อยากให้กำลังใจกะละมังในการมาพูด ส่งต่อกำลังใจให้กับเรากับคุณแพรรวมถึงคุณสังวรด้วย อย่างที่ทราบว่าเรารู้กันแล้วนะครับว่าคุณแพรเนี่ย เขาติดตามชาลีกามินมาตั้งแต่แรกเริ่ม บางครั้งเมื่อก่อนคุณแพรก็ทำ TikTok เป็นดาว TikTok ของเขาอยู่แล้วทำทั้งบ้านแดง แล้วก็ TikTok เขาก็มีโด่งดังอยู่แล้วคนติดตาม 2-3 แสนอะไรคุณแพรอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ นั่นแหละครับ แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณแพรคือใคร คุณแพรคือญาติของแบมแบม คุณแพรคือญาติของแบมแบมนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องของแบมแบมนะครับแบมแบมก็เซเว่นนะฮะขออนุญาตพาดพิงนิดนึง และคุณแพรไปทำงานที่ Korea ที่เกาหลี และคุณแพรได้แฟนเป็นคนเกาหลีคือซังวอนถูกไหมฮะนั่นแหละคืออัครเดชของเราที่เรารู้จักอัครเดชศาลา3ศาลา4ศาลา5นั่นแหละถูกไหมเขามีแฟนเป็นคนเกาหลีและทุกอย่างที่เขาไปอยู่เขาไปเรียนเป็นคนเกาหลีที่โน่นนะครับเรียนวัฒนธรรมไทยเรียนภาษาเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกี่ยวกับเกาหลีอยู่โน่นปุ๊บเขาก็มีแฟนเป็นคนเกาหลีงานการทุกอย่างเขาก็อยู่ที่เกาหลีเป็นหลักถูกไหมฮะแล้วบังเอิญในช่วงที่มันคาบเกี่ยวที่ชาลีพาเราไปอยู่รู้จักกับทางกามินนั่นแหละ ชาลีโอเคเข้าใจว่าเขาอยากจะสื่อสารในแบบไม่รู้เรื่องแบบนี้แหละ จะให้ กามินอาจจะได้แบบศึกษาภาษาไทย ถ้าเกิดเขาสนใจในการที่มาทำงานที่ไทย ในการที่เขาจะศึกษาเรื่องราวความรักระหว่างชาลีกับกามินก็จริง อะไรแบบเนี้ยก็อยากให้เขาพูดแต่บางทีบางครั้งที่เราเห็นชาลีไปหากามินถูกไหม บางทีพูดออกไปพูดออกไปหรือกามินตอบมาให้สิริแปล ถ้าสิริแปลต่างๆนานาโน่นนี่นั่นสิริก็แปลไปเป็นป้าข้างบ้านที่คอยอิจฉา เป็นข้างบ้านที่คอยอิจฉากามิน แปลให้มันถูกให้มันผิดแปลผิดเพี้ยนไปหมดเลย แล้วที่มาของการผิดเพี้ยนคืออะไร ที่มาของการผิดเพี้ยน 2,700 คนต้องกะละมังต้องถามหน่อย อย่าลืมเข้าจอเข้าใจกดใจส้มนะ เป็นทีมเดียวกันด้วย และนะครับ อย่าลืมกดติดตาม ถ้ายังไม่ได้ติดตามต้องถามหน่อยนะฮะกะละมังถามนิดนึง เวลาสิริแปลที่กามินเขาให้แปลน่ะสิริแปลได้ตรงไหมสิริแปลได้ตรงหรือไม่ ต้องถามหน่อยตอบมาหน่อยซิสิริแปลได้ตรงไหมขออนุญาตสอบถาม เออ ขออนุญาตสอบถามสิริแปลได้ตรงไหมไม่ตรง no ไม่ตรง no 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 นะไม่ตรง no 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 โอเคนั่นนะทุกคนมีความเห็นเดียวกันณวันนั้นนะครับ เรียกได้ว่าแปลมาแต่ละทีหงายท้องตึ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 งฟ้าตึงตึงตึงนะฟ้าลมตึงเหมือนเพลงแม่จินตลาเลย นั่นแหละครับ ในเมื่อเขาแปลไม่ได้แปลไม่ตรงในสิริแล้วทำยังไงทำยังไงทำยังไงทีนี้ แฟนคลับนะครับของทางคุณแพรเองนะฮะเห็นว่าทางคุณแพรเนี่ยทำเนี่ยพี่ซีเจขอบคุณมากพี่ซีเจขอบคุณมาก คือเห็นว่าทางคุณแพรเนี่ยนะคือเป็นคนไทยแล้วไปอยู่เกาหลีและมีแฟนเป็นคนเกาหลี แล้วแฟนคลับที่ดูคุณแพรแถมมาติดตามชาลีอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยนะคาบข่าวไปบอกทางคุณแพรนะฮะคาบข่าวไปบอกทางคุณแพรคุณแพรคุณแพรไปซอยชาลีแน่ไปซอยชาลีแน่ชาลีจีบสาวเกาหลีชาลีจีบสาวเกาหลีจีบไม่รู้เรื่องเลยนะครับทางกามินก็คุยภาษาเกาหลีก็แปลไม่รู้เรื่องแปลผิดแปลถูกจากสิริคุณแพรได้ยินดังนั้นนะฮะเมื่อคุณแพรได้ยินดังนั้นทำไงก็นะครับก็เห็นว่าเออชาลีเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ไทย คุณแพรก็ไม่ได้คิดมาจะกงมาเกาะอะไรหรอกครับ คุณโททุกคนบอกไว้ก่อนนะฮะในเมื่อแฟนคลับเข้าไป แล้วเห็นคุณแพรก็มานั่งศึกษามานั่งดูก่อนว่า แต่ละคลิปเออชาลีกับกามินแต่ละคลิปเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะมือมานั่งดู คุณแพรก็ศึกษาก่อน คุณแพรก็ดูก่อนถูกไหมฮะ คุณแพรมานั่งดูก่อนว่าเออคลิปนี้เขาเริ่มต้นยังไงคลิปนี้อ๋อมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อ๋อโอเคได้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  คุณแพรก็เลยออกตัวอาสา ออกตัวอาสามาว่าเออเดี๋ยวจะไปช่วยเป็นกามเทพเป็นคิวปิดหรือจะไปช่วยทำให้สองคนเนี่ยเขาสื่อสารกันรู้เรื่อง ถูกไหมฮะ ไปช่วยเขาสื่อสารกันรู้เรื่อง เพราะอะไร เพราะว่าสองคนนั้นน่ะคือเขาอยากจะสื่อสารแน่แน่นอน ชาลีก็อยากจะพูดแบบนี้แหละ พูดภาษาไทยไป แล้วให้กามินไปคิดเอาเองไปปั่นเออไปหาความหมายเอาเอง อะไรแบบเนี้ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายคนก็ลุ้นกันอยู่ เออแปลแบบนี้มันไม่ตรงว่ะ แล้วทุกคนตอนนั้นพอแปลไม่ตรงทำไงรู้ไหมฮะ แปลไม่ตรงทำไงตอบมาหน่อย วันนั้นทักแปลไม่ตรงทำไงสิริแปลไม่ตรงจากคำพูดของกามิน ก็ทุกคนก็คิดต่างๆนานา แล้วดราม่าไงนะฮะ แล้วทุกคนก็ไปดราม่ากับสิริ แล้วก็ไปว่าใคร ไปว่ากามินนะฮะ ไปว่ากามินแล้วก็ดราม่าฉ่ำมากว่าทำไมกามินพูดแบบนี้ ทำไมกามินแปลออกมาแบบนี้ ทำไมกามินอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เห็นบ่พี่น้องนะครับ ดูฟังยายไว้นะครับ ดูฟังยายไว้ จะเล่าให้ฟัง ยายเนี่ยดูมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีตั้งแต่นู่น อย่าให้เล่า อย่าให้เหลาเนี่ย พอเหลามันเป็นแบบอย่างนี้ เออ แล่งตายเลยได้ไหมเนี่ย เออ นั่นแหละครับ คือเห็นตั้งแต่แรกเริ่ม พอสิริแปลมาดรามงดราม่า หาว่าอย่างงู้น หาว่าอย่างนี้ ว่าคุณพงคุณแพร เอ้ย ว่าเสลงสิริอย่างนั้น หาว่ากามินอย่างงู้นอย่างนี้ พอเป็นแบบนั้น พอคุณแพรมาช่วย มาช่วยทำอะไร มาช่วยทำอะไร มาช่วยให้ทุกอย่างมันกระจ่างใสขึ้นไง เหมือนกับครีมที่เขาขายในแต่ละวันนี่แหละว่าหน้าใสสดสวยนะครับ เหมือนหน้ากระมังนี่แหละฮะ ใช้แอปถึงใส นั่นแหละครับ เขามาทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์ หลายคนที่เข้าใจกามินผิดไปว่ากามินตั้งแต่นู่น 3 เดือนที่แล้วนู่นน่ะ แม่นความบ่ นั่นแหละ คือว่ากามินตรงนู้น ว่าชาลี โอ้ย อย่างนี้ชาลีไม่ต้องไปหรอก โอ้ย เขาแปลแบบนี้ไหม ก็ใครล่ะ ก็ใครล่ะที่มาทำให้มันเข้าใจนะฮะ ใครล่ะที่มาทำให้ทุกอย่างมันกระจ่าง ใช่คุณแพรหรือไม่นะฮะ เป็นสตอรี่แห่งความน่ารัก สตอรี่แห่งสิ่งต่างๆ ที่หลายคนมีความสุข ณ ปัจจุบันแบบเนี้ย ใช่ไหมคะ ใช่ไหม เหมือนอย่างคุณยายพูดไหมคะ นั่นแหละ นั่นแหละ ทุกคนก็ยังมองไปไกลๆ มองไว้ตั้งแต่แรกเริ่มโน่น อย่ามองแต่บั้นปลายนะครับ อย่ามองแต่บั้นปลาย คุณแพรนะฮะ มาช่วยทุกอย่างให้มันกระจ่างขึ้น มาช่วยทุกอย่างให้มันรู้สึกว่ามันเคลียร์ มันโล่งขึ้นนะฮะ แล้วทุกคนทำไง มีความสุข แล้วเทใจไปหากามินแบบ โอ้โห ทีละนิด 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 จากศูนย์ เริ่มจากศูนย์ก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น จน 10 นะฮะ หลักสิบเป็นร้อยเป็นพัน และตอนนี้เป็นไง เป็นล้านแล้ว ถูกไหม เรียกได้ว่าเราให้ใจเป็นล้านกับกามิน พร้อมๆ กับให้ใจชาลีอยู่แล้ว ความรักที่เป็นแฟนคลับจากชาลีเนี่ยก็ให้กับตัวกามินไปด้วย เพราะอะไร ก็เพราะว่า <clears throat> อะไร ก็เพราะทุกอย่างเนี่ยมันถูกแปลออกมาจากคุณแพร ด้วยคำที่สละสลวย ได้เข้าใจวัฒนธรรมไทยระหว่างไทยกับเกาหลีได้มากขึ้น ถูกไหมฮะ ว่าคนเกาหลีคิดแบบนี้ อ๋อ จะได้ทำให้คนไทยเนี่ยที่ชอบคิดไปก่อน ชอบดราม่าไปก่อนเนี่ย จะได้แบบดึงสติกลับมาหน่อย อย่าไปว่าเขาเพราะว่าอะไร ไปยึดติดแต่วัฒนธรรมไทยไง เราจะไปคบกับใครเราก็ต้องศึกษา ยุโรปเราก็ศึกษายุโรป อาเซียนก็ศึกษาคนอาเซียน เอเชียก็ต้องเอเชีย นู่นอเมริกาใต้ก็ต้องศึกษาอเมริกาใต้ ถ้าเกิดจะมีแฟนเป็นบราซงบราซิล เม็กซิโก เม็กซิโก ถูกไหม เราก็ต้องศึกษาวัฒนธรรมของเขานะ และคุณแพรในเมื่อเห็นกามินแปลแบบนั้นให้กับชาลี เออ ทุกคนก็เป็นห่วงชาลีเว้ย เออ ทำไมแปลมาแบบนี้สิริเว้ย เออ คุณแพรก็มาปรับความเข้าใจให้มันดี ให้มันสละสลวย ให้เข้าใจ โอ้ หลายคนที่เป็นคนไทยเปิดใจใช่ไหมเล่า เปิดใจไง หลายคนเปิดใจและก็รับในตัวกามินแบบนั้นไง และในสิ่งที่ต้อมหรือ host ต่างๆ ที่ขึ้นมาคุย ก็พยายามเอาสิ่งนั้นน่ะมาอธิบายมาพูดว่าแม้กระทั่งแม่บ้านพี่นิดเกาหลีที่แปลออกมา เราก็ได้เข้าใจในวัฒนธรรมเขามากยิ่งขึ้น และมากขึ้นมากขึ้น จนเราเปิดใจแบบ1,000,000%ไง 1,000,000%เลยถูกไหมคะ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละคะคุณแพรต้องจะบอกให้นะ คุณแพรไม่ได้มาหาแสงไม่ได้ไปหาอะไรเลย และตอนนั้นกามินก็ยังไม่ได้ดังเท่าขนาดนี้ ชาลีก็คือดาราที่ทุกคนชื่นชอบ ดาว TikTok ที่เรียกได้ว่าขายของงานเข้าเป็นร้อยตัวพันตัวเลย ถูกไหมล่ะนะครับ ชาลีนะครับไปหากามินกามินก็นู่นแหละอย่างที่ต้องบอกว่ากามินมีของ แต่ถ้าเกิดชาลีไม่ไปมอบโอกาสให้น้องเขาในการที่จะเปล่งประกายแสงเจิดจรัสในตัวเขาออกมาเนี่ยนะฮะทุกคนก็คงจะไม่ได้เห็นถูกไหมฮะคนตาม 10 20 คนโอเค อาจจะดังในตัวเขาเองได้ แต่มันก็ต้องใช้เวลา แต่ว่าตอนนี้พอมีชาลีเป็นดาราไทยเป็นคนดังที่มีแฟนคลับเยอะ พอเข้าไปหยิบยื่นหรือไปช่วยหรือไปเปิดโอกาสให้กามิน หรือแม้กระทั่งชาลีก็เปิดโอกาสให้กะละมังเหมือนกัน ถูกไหมฮะชาลีก็คือผู้ให้กำเนิดกะละมังเหมือนกัน นั่นแหละครับหรือที่เหลือก็ทุกคนก็ไปต่อยอดกันเอาเอง ทุกคนก็ไปสร้างเอาเองถูกไหมฮะเหมือนกัน นั่นแหละครับ ก็ได้คุณแพรนี่แหละ มาช่วยและคุณแพรไม่ได้คิดจะมาหาแสงเลย เพราะว่าอะไร เพราะตอนนั้นระหว่างนั้นทุกอย่างยังไม่ได้ดังเปรี้ยงปร้างเหมือนตอนนี้ ถูกไหมฮะ ก็อย่าไปว่าคุณแพรคนที่ดึงคุณแพรมาคือแฟนคลับคุณแพรแฟนคลับชาลีกันพอมาแปลให้ครั้งหนึ่งอู้ คุณแพรสุดยอดทำไมคุณแพรแปลดีอย่างนี้ทำไมคุณแปลได้มุนละมุนแบบนี้ทำไมคุณแพรแปลได้โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวแบบนี้โอ้ยายชอบยายชอบคุณแพรแปลดีมากๆ เห็นไหมคำตอบตอนนั้นมีแต่คนอวยคุณแพรทั้งนั้นเลย แล้วไหนวันนี้เราไปดราม่าใส่เขาเล่า ถูกไหมฮะ เออ แล้ววันนี้เราไปดราม่าใส่เขาทำไม ในเมื่อวันนั้นคุณยังชมคุณแพรอยู่เลย คุณยังรักคุณแพรอยู่เลย คุณแพรคือ number one ของล่ามที่ดีที่สุด เป็น the best the best the best of the best แม่นบ่ครับ นั่นแหละครับ ในวันนี้เราก็ต้องควรจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> มันควรจะเข้าใจ เออ ต้องขออนุญาตพูดสกัดนิดนึงเผื่อว่าใครยังไปดามงดราม่าปสดประสาทเรียบเนี่ยฮะ เออ นั่นแหละ อย่าให้กระมังของขึ้น <laughs> นั่นแหละ คุณแพรเขาน่ารัก เขาไม่ได้มาหาแสง ไม่ได้มาหาสีหรืออะไรทั้งนั้นแหละทุกคน เขาเข้ามาในส่วนตรงนี้ก็มาเพื่อที่จะช่วยนะครับ ช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้น ช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันละมุนละม่อมมากขึ้น น่ารักมากขึ้น และเป็นไปในสิ่งที่ทุกคนต้องการ เหมือนตอนนี้ไง กระมังเคี้ยวหมากหน่อยได้ค่ะ เคี้ยวหมากหรือให้ดื่มน้ำบ้าบอคอหอยพอกนะขออนุญาตเคี้ยวหมากนิดนึง ใช่ไหมเล่า เออ ยังก่อนกระมังกินน้ำก่อนกลืนก่อนยังไม่ได้กลืนเลย ติดเครื่องแล้วไหลเลยทีเดียวเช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 ียวนะฮะ นั่นแหละครับ คือทางคุณแพรเนี่ยไม่ได้มาหาแสงหาเสียงนั้นแหละตอนนั้นมีแสงไหมเล่า ต้องถามหน่อยกระมังถามหน่อยคุณยายถามหน่อยตอนนั้นมีแสงไหม ยังไม่มีถูกไหมฮะ คุณแพรก็นี่แหละ มาช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในเรื่องของการแปล คุณแพรก็แปลตั้งแต่จากนั้นมาเป็นล่ามจากนั้นมา บางทีชาลีอ่ะเขาเกรงใจคุณแพรนะเขาเกรงใจคุณแพรบางที หรือ gamin ก็เกรงใจคุณแพร แต่ว่าบางทีแฟนคลับเนี่ยคืออะไรก็แฟนคลับนี่แหละไปรบเร้า แฟนคลับไปรบเร้าคุณแพรคุณแพรบางทีPK อยู่ติดธุระอยู่ทำไงเขาก็ต้องเจียดเวลามาหาให้ เจียดเวลามาช่วยเพราะอะไร เพราะคุณแพรเขาบอกอยู่แล้วว่าเขาคือ FC ของชาลี คือ FC ถึงว่าไปว่าคุณแพรไปต้องการของขวัญอยากให้เขามอบของขวัญโน่นนี่นั่น มันเป็นอาชีพเขาทุกคน มันเป็นอาชีพเขาไหมฮะเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเขาก็มาแสดงเขาก็มา entertain ให้ทุกคนได้ดู แล้วก็มีอาชีพเขาที่อยู่เป็นนักแสดงอยู่นู่น อยู่ที่เกาหลี อย่าไปว่าเขาถ้าคุณไม่รู้จริง อย่าไปว่าเขาถ้าคุณไม่ได้ติดตาม ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที ก็อย่าไปว่าเขานะฮะใครที่เห็นต่างไม่เป็นไรกะละมังพูดแต่เมื่อวานนะฮะโดนด่าก็เยอะโดนว่าก็เยอะดราม่าช่ำๆไม่เป็นไรก็ทุกคนก็ช่วยดึงสติกะละมังนี่แหละนะครับเพราะว่าหลักใหญ่ใจความกะละมังมาพูดเพื่ออะไร เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ดึงสติให้ทุกคนมันดีขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องไปดราม่าทั้งที่บางเรื่องไม่ใช่เรื่องดราม่าเลย คุณยายคันแขวคุณยายคันแขว